นี่ครับ
นะครับ
สายมูล่าสายมูล่า
กลุ่มคอมมานโดรอบเวทีนะ
เอาอยู่ค่ะงานนี้
ผอ.กองสาธารณสุขจะไปไหนนะอาจจะมีการตีกันในเวที
นี่ นำเข้าเหรอครับ อันนี้นำเข้าเหรอครับ
นะฮะคือควายเหยียบตีนแล้วครับ
โอ
อันนี้มาจากโคราชครับไม่ใช่ควายผมหรอก
้
บรรยากาศน่ารักมากครับพี่
มาจากโคราช
แกจ้างมาจูงเฉยครับ
น้อง นานแล้วนะเราไม่เห็นบรรยากาศเดินหากันรอบเวที
อ๋อ
น่ารักค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม
นะครับ
เป็นภาพแห่งความประทับใจ
เพิ่งเคยเห็นมูล่าตัวเป็นๆ
นะคะ ชื่นใจแทนทีมผู้จัดจริงๆค่ะ
นี่นะครับ
วันนี้มาด้วยใจ
ครับ
จับ
ฮักแพง
มาด้วย
ฟาราบัต
แบ่งปัน
ใจ
ไม่ใช่มูล่าใช่ไหม
พ่อแม่พี่น้องทั่ว
ครับ
ประเทศเลยค่ะมาเบิดเลย
จับฟาราบัต
มาซอยเหลือกัน
จริง
เพิ่งได้ยินชื่อเหมือนกัน
อีหลีค่ะ
ๆจริงๆอ่ะ
จับฟาราบัต
ครับ
โอเคค่ะ งั้นเราปลอดภัย
ถ้าไม่ตรวจก็ไม่เจอ ตรวจหมอก็ไม่รักษาไม่รู้จะตรวจเพื่อ
โอ้แปลกครับแปลก เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับแอดมินบอยมาก
Inoculation ก็ไม่ส่งยา
ไม่
แต่
ไม่
เคยเห็น
ว่า
ได้เผื่อมีกองสาธารณสุข
คนประสานงานตอนนี้หมดแล้วนะฮะน้ำไหม
คุณผู้ชมดูเขาสิ
เดี๋ยวเอาเปลนะเสร็จงานนี้เปลเข้าโรงพยาบาลได้เลย
เขามันจะ โค้งเข้าไปอ่ะโค้งเข้าไปหาตรงหัวตรงโหนกครับ
นะฮะเตรียมน้ำเกลือไว้ให้แน่นอน นะครับ
ไม่ค่ะ เมื่อกี้มีน้ำใจทีมหลังเวทีอยู่มาให้กำลังใจแล้วเมื่อกี้
แปลกมากเลย
พอบ่ายมาหมดน้ำยา
ท่านบอกท่านต้องไปเกี่ยวหญ้า
ไปเกี่ยวหญ้าใช่ไหม
ไปเกี่ยวหญ้าเพราะว่าเมื่อเช้าเกี่ยวหญ้ามาแจกพี่น้องหมดแล้วหนึ่งตันค่ะ
ทำไมไม่ดุ จับฟาราบัตไม่ดุ
อ๋อครับ
เลยกลับบ้านไปเกี่ยวใหม่
แต่ถ้ามูล่าดุ
มูล่าดุใช่ไหม
ครับ อันนี้เกี่ยวมาใช้เอง
จับฟาราบัตไม่เท่าไหร่
ถ้าพูดถึงอีกคนหนึ่ง
เช้าเกี่ยว
ถ้า
ซึ่งเราอดไม่
มูล่าดุ
ผมแยกไม่ออกมูล่ากับเจ้าตัวนั้น
ได้ที่จะพูดถึงคือ เมื่อก่อนประชุมที่
มันแยกยังไงอะเสีย
แข้งขามันก็จะใหญ่ๆหน่อยเขามันก็จะคล้ายๆกันนี่แหละ
จริงๆกำเนิดเครือข่ายคนรักควายภาคอีสานมันกำเนิดที่โนนคูนฟาร์มนะ ที่
ใช่
แต่หน้าผากมันจะใหญ่
หนองบัวลำพูนะ คนที่แต่งเพลงให้ก็คือ
อ๋อ หน้าผากจะใหญ่กว่า
อะไรนะพร
ดูโครงสร้าง
พรศักดิ์
ศักดิ์
มันนะครับมันจะ
ส่องแสง
ส่อง
โตๆ
ค่ะ
แสง
กว่าหน่อย
ครับ
นะครับ
พวกนี้มันเป็นควายเหมือนควายนม
แล้วคนอีกหนึ่งที่อยู่ในใจคนเลี้ยงควายก็คือ
อินเดีย ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
ป๋า ชื่ออะไรอ้วน
พี่อ้วนอีซูซู
อีซูซูพี่อ้วน นะฮะ
บัวลำพูคนแรกเลย
นี่ครับคุณผู้ชม
ครั้งแรกเลยไม่มีเงิน
นะคะครั้งแรก
มาสนามใหญ่ๆเราก็จะมีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมาย
คือเงินป๋าครับป๋าอ้วน นะ
พี่อ้วน
อย่างเงี้ยครับ
ครับก็คิดถึงครับที่พูดถึง
จัดการเต็มที่ค่ะ
อะไรที่เราไม่เคยได้เห็นก็จะได้เห็น
นะครับ อีกคนหนึ่งไม่รู้มาหรือเปล่าวันนี้ก็คือป๋าต๊อบเสี่ยต๊อบนาคาอุดรธานี
จับฟาราบัต แม่
คนนี้ใจมากครับคนนี้ใจมาก
แค่ชื่อนี้ก็ แค่จะจำไม่ได้แล้วแค่ชื่อสายพันธุ์
เมื่อเช้าเห็นอยู่คนนี้เราจะต้องกล่าวทุกเวที
นี่ เขาก็จะแปลกครับ คนก็จะมา
คือ
ลุมดูเยอะหน่อย
ยุคบุกเบิกเลี้ยงควายครั้งแรกนะครับ
เนี่ยครับ
ถ้าไม่เอ่ยถึง
ฟาร์มอะไรนะครับ
มัธยมที่บ้านพี่คมที่ไหนนะ
ขวัญใจสัตว์เลี้ยงฟาร์มครับ
ขวัญใจสัตว์เลี้ยงฟาร์ม
ที่ไหนนะพี่คม
กาฬสินธุ์ท่าคันโท
นี่ครับ
ไม่ใช่ ที่โคราช
ค่ะ
เด็กมันก็ชี้นิ้วแล้วหัวเราะเยาะเราก็ไม่รู้ความหมาย
นี่ครับ วันนี้ก็จะไปโชว์ตัวครับผม
แต่พอรู้ทีหลังก็ภูมิใจภูมิใจ
แปลกแปลก ควายแปลก
ลุงพิพัฒน์ก็อยู่กับผมมาตลอดตั้งแต่ประชุมนัดแรก
ตอนนั้นจูงแม่บุญมีหรือเปล่าคะหรือเจ้าแสงอาทิตย์
จับได้ไม่ดูไม่สน
เจ้าแสงอาทิตย์
เจ้าแสงอาทิตย์นะคะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งคือพี่ชายของน้ำไหม พ่อของเอี่ยว
พ่อพี่เอี่ยวค่ะ
ครับ
นะพ่อของเอี่ยวกับคุณลุง
วันนี้แอดมินบอยก็
ไม่เคยทิ้งเครือข่าย
นี่
เดินจนขาลากครับเพราะว่า
เปิดบ้านพร้อมอาหาร
ถูกต้องครับ
ให้เครือข่าย
งานใหญ่มากครับผม
ใช่แล้วมาประชุมกัน
เราไม่มีเงินครับมีแค่ค่าน้ำมันรถมาประชุมที่โนนคูนฟาร์ม
งานที่จัดก็งานใหญ่มาก
ไม่เคยที่จะเก็บเงินพวกเราเลยกินไม่เคยที่จะจ่ายเงินนะครับว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ
เราก็
อิ่มทุกมื้อที่มาโนนคูนฟาร์มในยุคนั้นต้องขอบคุณ
เว้นระยะห่างกันเอาครับผม เนี่ยครับ มีสาวๆมาชมครับคุณผู้ชม
ป๋าสงป๋าสง
พระสงฆ์ดอง
หอยสง
สาวๆก็ไม่เคย
คูณ
นะครับอันนี้ก็อดไม่ได้ที่จะกล่าว
เห็นครับ มาชมเจ้
นะครับ
าสายต่าง
เจนยิ่งคึกคักเหลือเกินนะครับพี่น้อง
จับฟาราบัต
วันนี้นะคะ สนามแตกเลยทีเดียวที่นาคำไฮค่ะ
ขี่ได้ต้องเสื้อแดง
จนว่ามีมงยืนค่ะ
เสื้อแดงเสื้อแดง
ติดขอบสนามกับพ่อแห้งแล้วในสนาม
ขี่พี่ดูหน่อย ขี่พี่ดูหน่อย
สุดยอดค่ะ รอบข้างนี้ก็
ขี่พี่ดูหน่อยไม่เอา
หายไปไหนเลยนะคะเกาะติดขอบสนามเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊งเด็กแว้นนะคะ แต่ขอร้องอย่าตีกันค่ะ
โน่นพี่น้องจากอำเภอบ้านผืออุดรธานี
ใช่ค่ะ
FC มาเยอะพี่น้องจากกาฬสินธุ์บ้านหาดมาเยอะ
นี่ คือมันเป็น
ค่ะ
นะครับรู้ว่าอยู่ตรงไหนคือมีหัวหน้าคือพ่อจ่อยผมขาวทั้งหัว
ควายแปลกอะครับคุณผู้ชม คนส่วนใหญ่ก็จะไม่เคยเห็นครับ
นั่นคือมาจากกาฬสินธุ์ ก็ไม่รู้จะรับประกันท่านอย่างไรครับว่าเลี้ยงควายจะจนหรือรวยไปแน่ แต่ผมจับไม้มาปีนี้น่าจะ15ปีนะลุง
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับผม
ยังไม่มีใครเลี้ยงควายจนสักคน
สวัสดีครับ